สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในช่วงเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2567 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์และความรักความสัมพันธ์ของคุณ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่ เป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่า คุณหรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้เนี่ยเป็นเหมือน ช่วงเวลาของการที่ว่า ทดสอบจิตใจกันนะคือ มันอาจจะมีใครบางคนที่ถูกเอาเปรียบ โดนกลั่นแกล้งโดนทำร้ายจิตใจ นะถ้าพูดถึงในเรื่องที่ทำงาน รวมไปถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย มันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ดูเหมือนว่าคุณจะต้องอดทน และจะต้องแลกมากับสิ่งที่คุณคาดหวังนะ นั่นก็คือ พลังงานของไพ่2ถ้วยไพ่10ดาบแล้วก็ไพ่7ถ้วย การที่คุณจะต้องเสแสร้งแกล้งทำดีทำเป็นเหมือนว่าคุณโอเค นะคุณทนได้กับการที่ใครปฏิบัติกับคุณอย่างไม่ให้เกียรตินะอย่างไม่เป็นธรรมเป็นที่รองรับอารมณ์ของใครนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่10ดาบ เพราะอะไรเพราะคุณมีสิ่งที่คาดหวังในเรื่องผลประโยชน์ผลตอบแทนเงินทองอะไรบางอย่างที่คุณยังต้องพึ่งพาอาศัย คนคนนี้นะ อันนี้เราก็พูดไปถึงในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นใน เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนฝูง ในที่ทำงานหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นคนรักคู่ครองที่ตอนนี้ คุณทนอยู่กับเขาถึงแม้คุณรู้ว่า คุณเป็นแค่ตัวเลือกเป็นตัวสำรองของเขา แล้วบางครั้งเนี่ยคุณรู้เลยว่า คนคนนี้เนี่ย อาจจะนอกใจคุณ หรือทำให้คุณเนี่ยผิดหวัง แต่คุณเลือกที่จะให้โอกาสเขาแล้วคุณก็เลือกที่จะให้โอกาสตัวคุณเอง เพื่ออะไรให้คุณเนี่ยยืนได้ด้วยตัวเองก่อนนะเพราะที่ผ่านมาบางครั้งคุณอาจจะแบบว่า นึกไม่ถึงตั้งตัวไม่ทัน กับการที่ใครบางคนน่ะอยู่ดีๆ ก็จะหมดรักคุณซะอย่างนั้นน่ะเห็นคุณเป็นแค่ตัวเลือกหรือว่า อาจจะมองข้ามกันหรือว่ามอง ไม่เห็นคุณค่ากันแล้วนะการที่คุณอยู่กับใครบางคนมานานน่ะแทนที่จะ อะไรอะ เข้าใจกันหรือว่า เห็นคุณค่าในกันและกัน ที่ เหมือนกับว่ากว่าเราจะมามีวันนี้ได้เนี่ยนะ เราก็ต้องแบบว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะมีผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ในเหตุการณ์นี้กลายเป็นว่ามันไม่ใช่ไง สิ่งที่คุณทำกับเขาเนี่ยนะความดีความรักความอดทนกลายเป็นเหมือนของตายเป็นตัวเลือกฉะนั้น ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกให้เราได้รู้ว่าเขาก็ยังจะมองหาคนใหม่อีกนะมองหาข้อเปรียบเทียบมองหาคนที่จะ มาให้ผลประโยชน์ให้ผลตอบแทนเขามากกว่าที่เขาได้รับจากคุณนะไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีแต่คนคนนี้เนี่ยเขาไม่รู้จักพอ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง นำไป ทบทวนตรวจสอบพฤติกรรมของตัวคุณเองหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นพฤติกรรมของคนรอบข้างที่เขา มีความคิดและเจตนาอย่างนี้กับคุณในเรื่อง ของความสัมพันธ์ในเรื่องของการทำอะไรร่วมกัน การอยู่ตรงนี้ ของเขาอะนะกับคุณเนี่ย มันเป็นเพราะเงินทองผลประโยชน์สิ่งที่เขา ได้รับเขาจึงเลือกที่จะอยู่ ตรงนี้กับคุณ หรือไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ถึงแม้ว่า คุณรู้แหละว่าคุณ อยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบคุณจะต้องเป็นฝ่ายอดทนเป็นฝ่าย ประคับประคอง มองข้ามข้อเสียของอีกฝ่ายหนึ่งมองข้ามสิ่งที่ตัวเองเนี่ยถูกอีกฝ่ายหนึ่งกระทำเพื่อให้คุณเนี่ยได้อยู่ตรงจุดนี้เพื่อให้คุณได้ไปต่อในความสัมพันธ์ เพื่อให้คุณ รอวันเวลาที่ เหมาะสมอะที่คุณคิดที่จะออกจากตรงนี้นะเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ The Lover ไพ่ The Lover ก็เป็น ตัวแทนของ ความสัมพันธ์ของคุณที่ตอนนี้เนี่ย คุณกับเขาอาจจะอยู่กันแค่หน้าที่ นะอยู่กันเพราะว่าคุณยังต้องพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็ต่างคนต่าง มีภาระผูกพันที่จะต้อง ยังต้องเกี่ยวข้องกันอยู่ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ก็เลยทำเป็นว่า ทุกอย่างโอเคคุณไม่พยายามที่จะขุดคุยนะคุณไม่พยายามที่จะแบบว่า เรียกร้องติเตียนหรือว่าพูดถึงความรู้สึกของตัวคุณเองเพราะคุณรู้ว่ายังไงเนี่ยคุณก็จะ ไม่ได้รับความสนใจ นะคุณไม่มีใครแบบที่เขาจะมานั่งฟังคุณนะเพราะว่าไพ่10ดาบ บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่คุณถูกกระทำนะเพราะเขาเห็นว่าคุณเป็นของตาย อันนั้นนะเขาจึงเลือกที่จะปฏิบัติกับคุณแบบนี้ นะเอาจริงๆแล้วคุณก็รู้ฐานะตัวคุณเองก็อย่างที่บอกอะ พลังงานของไพ่สองเหรียญก็เลยเป็นตัวแทนของไพ่ที่เหมือนกับว่า ตอนนี้เนี่ยคุณก็ต้องทำเป็น เหมือนหน้าชื่นอกตรมอะนะ แล้วคุณก็จะต้องเหมือน ไปตามน้ำกับสถานการณ์แล้วก็เสแสร้งสวมหน้ากากไปกับคนพวกนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณ ยังไม่มีทางเลือกยังไม่เข้มแข็งพอที่จะออกจากตรงจุดนี้นั่นก็คือ สถานการณ์ที่คุณกำลังรับมืออยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของ การงาน พลังงานของไพ่ราชินีถือดาบเนี่ย บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า คุณ ได้ร่วมงานกับคนที่ค่อนข้าง แรงน้ำใจ นะแล้วเป็นคนที่ ไม่นึกถึงความรู้สึกใครนะแล้วก็ คือทำอะไรเนี่ยทุกคนจะต้อง อยู่ใน คำสั่งของเขานะ แล้วเขาจะต้องได้เปรียบกับอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ ถ้าเกิดว่าใครทนเขาได้ใครยอมเขาได้คุณก็ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะถ้าเป็นในเรื่องของ การงานเรื่องผลประโยชน์การที่คุณทำอะไรร่วมกับใคร ก็ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผู้จัดพูดมาเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่คุณกำลัง เผชิญอยู่ก็หมายความว่า ความรักความดีความอดทนของคุณน่ะคุณเปลี่ยนคนคนนี้ไม่ได้หรอกนะ แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยเขากลับมองว่า คุณน่ะไม่มีทางไปแล้ว เหมือนกับยิ่งไปเพิ่มอำนาจให้กับเขา แทนที่จะหันกลับมาแบบเหลียวแลดูแลกันนะ เข้าใจความรู้สึกแบบ สำนึกบ้างในสิ่งที่แบบว่าคุณอยู่ตรงนี้เพื่อเขา หรือว่าการที่เขาทำอะไรกับคุณเนี่ยบางทีมันกระทบกระเทือนจิตใจหรือบางครั้งเป็นการเอาเปรียบกันอะไรอย่างเงี้ยแทนที่เขาจะหันกลับมา สำนึกหรือคิดได้ในจุดนี้นะมองเห็นความสำคัญคุณ แต่คุณก็รู้แหละว่ามันเป็นไปไม่ได้ไพ่ก็ยืนยันให้คุณได้รู้แหละว่า ใช่สิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ย มันแบบว่า 50-50 อ่ะมันไม่ใช่ 70-30 นะ การที่คุณต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องทบทวนเลยว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่จะต้องทน กับคนคนนี้ทนที่แบบว่าให้เขาเอาเปรียบคุณ <coughs> แล้วก็สถานการณ์มันก็จะไม่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะ คุณมีสองทางเลือกนะ ไพ่ The Lover หมายถึงทางเลือกของคุณที่จะ อยู่ตรงนี้ประคับประคองไปถ้าคุณคิดว่ามันคุ้ม แล้วคุณไม่มีทางเลือกแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีทางเลือก นะคุณก็ ควรที่จะเด็ดขาดแล้วก็กล้าตัดสินใจ เพราะว่าสถานการณ์มันบังคับให้คุณ จะต้องกลายเป็นคนใจดำอะนะในเรื่อง การทำงานร่วมกับใครอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาไม่ใจดำกับคุณ นะคุณก็จะไม่เป็นแบบนี้นี่เป็นเพราะว่าเขาทำกับคุณกลายเป็นว่าตอนนี้คุณจะต้องสร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเอง หรือไม่งั้นคุณก็จะต้องเป็นประเภทเดียวกันกับเขาอะประเภทแบบว่าสร้างภาพเอาตัวรอดไปวันๆเหมือนกันนะ แล้วคุณก็ คิดว่า ใครทำยังไงกับคุณคุณก็จะทำในรูปแบบเดียวกันกับเขานี่แหละ ถ้าเกิดว่าคุณจึงจะต้อง ทนอยู่ตรงนี้เพราะคุณไม่มีทางเลือกนะ คุณก็จะต้องสร้างภาพนะไปตามน้ำกับ พวกคนเหล่านี้นั่นก็คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับคุณแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็ขึ้นอยู่ที่ความพร้อมของคุณว่าถ้าเกิดว่าคุณออกไปจากตรงนี้เนี่ย คุณมีงานสำรองไหมนะคุณจะ ได้รับการช่วยเหลือ แนะนำ จากตรงไหนได้บ้างที่ให้คุณเนี่ย ไปเริ่มต้นใหม่ ทีนี้การที่คุณจะเลือกที่จะออกจากตรงจุดนี้เนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะลำบากมันเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องแบบว่า ทนไปอีกสักพักหนึ่งเลยอ่ะกว่าที่คุณจะได้งานหรือว่ากว่าที่คุณจะได้ พบเจอทางเลือกใหม่นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องคิดนั่นแหละ ถ้าเกิดว่า คุณผีผามอะไรอย่างเงี้ยออกจากตรงนี้ ก็เป็นสิ่งที่ผู้จัดเข้าใจได้นะว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะทนอยู่ตรงนี้ ทนให้เขาเอาเปรียบ นะนั่นก็คือในเรื่อง การงานของคุณ ผู้จัดก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะ แล้วส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็เช่นกันการที่คุณอยู่ตรงนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าคุณยอม กับทุกรูปแบบนะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยพยายาม ยัดเยียดให้กับคุณ ความที่คุณถูกเอาเปรียบคุณไม่ได้รับความจริงใจหรือว่าเขาเนี่ยแบบว่าทำกับคุณเหมือนไม่ใช่คนรักอะนะ แล้ว สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่อะดูเหมือนว่าตัวคุณเองเนี่ย ก็มีสิ่งที่คาดหวัง ที่จะได้รับผลตอบแทนจากการที่คุณได้อยู่ตรงนี้นะหรือว่าผลประโยชน์อะไรบางอย่าง จึงทำให้คุณเนี่ย ยังไม่กล้าที่จะตัดใจออกจากความสัมพันธ์หรือยังเลือกที่จะยืนอยู่ตรงนี้ต่อไปนะ ก็อาจจะเป็นไปได้หนึ่งคุณอาจจะมีสิ่งที่คาดหวัง สองคุณอาจจะยังต้องรอให้สถานการณ์มัน พร้อมมากกว่านี้คุณจะต้องแบบว่าพร้อมในเรื่องการเงินหรือว่าโอกาสที่จะเข้ามา ยื่นข้อเสนอให้กับคุณเมื่อนั้นนะคุณก็ถึงคิดที่จะออกจากตรงนี้คิดที่จะตัดใจ มองหาการเริ่มต้นใหม่นะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ Queen ถือดาบเลย ดูเหมือนว่าคุณยังชั่งใจอ่ะนะนั่นก็เป็นตัวแทนของไพ่สองเหรียญเลยคุณกำลังชั่งใจถึงผลดีผลเสียกับการที่จะอยู่หรือไป ก็ หมายความว่าคุณก็เป็นคนที่ มีความอดทนแล้วก็ย้ำคิดย้ำทำ นั่นก็คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แล้วก็เบื้องบนเขาก็อยากจะ ช่วยให้คุณเนี่ยนะมองเห็น อนาคตมองเห็นเจตนาความคิด หรือการกระทำของใครบางคนถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะอดทนคุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วคุณจะได้อะไรนะจากความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่คุณจะได้นั่นก็คือ ไพ่สามดาบนะความเจ็บปวด แล้วก็การถูกหลอกใช้ แล้วก็อาจจะได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่าง คุณอาจจะได้อยู่ตรงนี้ โดยที่ว่าเขาอาจจะ จ่ายค่าบ้านค่าใช้จ่ายอะไรให้กับคุณแต่คุณก็ต้องแลกมากับ ความ ทรมานจิตใจอะไรบางอย่างการที่คุณต้องขาดอิสระหรือว่าการที่คุณจะต้องยอมทนแบบว่า กับสิ่งที่เขา บงการคุณอ่ะกับสิ่งที่คุณจะต้องทำอ่ะ อย่างเช่นคุณอาจจะต้องแบบว่า ดูแลบ้านช่องให้กับเขาทำกับข้าวเดินหมาอะไรต่างๆนะทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สิ่งที่คุณ เลือกที่จะทนอยู่ตรงเนี้ยมันจะต้องแลกมากับบางสิ่งใช่คุณอาจจะมีที่ซุกหัวนอนนะ แต่ว่า ในเหตุการณ์นี้คุณจะต้องทนแล้ว ความที่ว่า ในเรื่องศักดิ์ศรีเนี่ยนะความเท่าเทียมหรือว่า สิ่งที่คุณจะไปเรียกร้องขอความเห็นใจขอความเมตตาอะไรจากเขาเนี่ย คุณจะไม่ได้เลยนะอันนี้นะพูดไปแล้วก็มันก็ไม่น่าเชื่อว่า มันจะมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตคู่ของใครบางคน สิ่งที่ผู้จัดก็เคยได้เห็นแล้วก็เคยได้สัมผัสกับคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ที่เขาจะต้องทนสร้างภาพ ทนทรมานกับการถูกควบคุมถูกหลอกใช้ สารพัดนะ แล้วไหนจะมาเป็น อะไรอะเป็นที่รองรับอารมณ์รองรับ <coughs> ความไข้ของใครบางคนอีกนะกับการที่คุณจะได้มีที่ซุกหัวนอน การที่คุณจะได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าคุณยังไม่พร้อม ที่จะยืนได้ด้วยตัวคุณด้วยตัวของคุณเองต่อไปนี้เนี่ย สถานการณ์ แล้วก็การกระทำของใครบางคนมันก็บังคับคุณขนาดนี้แล้วนะฉะนั้นคุณก็ต้องเตรียมหาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้เลย ไอ้สิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะนั่นก็คือพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยมันขึ้นคู่กับไพ่สามดาบ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง นะอันนั้นเป็นสิ่งที่คุณเชื่อ เป็นสิ่งที่ หล่อหลอมจิตใจคุณอะทำให้คุณ อะไรอะ ยังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้แต่ทีนี้ถ้ามันมีพลังงานของไพ่สามดาบก็หมายความว่า สิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยยืนขาเดียวเนี่ยนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่สองเหรียญด้วย มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง ก็ขอให้คุณเตรียมหาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้เลยนะ อย่ารอให้สถานการณ์มันบังคับ ให้คุณ ต้องตัดสินใจเพราะการกระทำที่โหดร้ายของใครบางคนที่เขาทำกับคุณนะ ให้คุณเตรียมตัวว่า คุณจะต้อง ยืนได้ด้วยตัวเองยืนได้ด้วยตัวเองทำยังไงออกไปหางานทำ ออกไปหาความช่วยเหลือ นะอันนั้นน่ะก็คือสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยแล้วก็คุณจะต้องทำให้คุณเห็นว่าคุณจะต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเห็นว่าคุณเนี่ย มีทางเลือกมีทางไปไม่เช่นนั้นเขาก็จะปฏิบัติกับคุณในลักษณะนี้นะอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เบื้องบนต้องการสื่อสารกับคุณไพ่มันจึงออกมาในลักษณะนี้ เอาจริงๆแล้วถ้าเป็น ช่องอื่นเนี่ยนะการทำนายไพ่ของ หมอดูท่านอื่นเนี่ยถ้าเขาเห็นไพ่ The Lover ไพ่ สองถ้วยนะเขาจะบอกเลยว่าโอ้โหคุณจะเจอคนรัก คุณจะได้คนที่มา ให้ของขวัญให้สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณคาดหวังนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วยนะ แต่ทีนี้ ไอ้สิ่งที่คุณจะได้เจอสิ่งที่คุณจะต้อง เรียนรู้ทดสอบจิตใจกันนะ มันมีไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบฉะนั้นผู้จัดจะมองข้ามไอ้สิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้ ผู้จัดจะแบบว่าจะไม่เตือนคุณเนี่ยมันไม่ได้กับไอ้โอกาสหรือว่าความสัมพันธ์ที่จะเข้ามา ที่คุณ กำลังจะ เผชิญอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วยก็ได้หรือ ไม่เช่นนั้น เป็นสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ หรืออาจจะ เป็น ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีใครเข้ามาสร้างภาพให้คุณเนี่ย เชื่อใจหรือว่ามีความหวังแต่บอกได้เลยว่าต่อให้เป็นคนใหม่ที่กำลังเข้ามาในช่วงเวลานี้เนี่ยนะ มันก็เป็นอะไรที่ไม่ต่างกันนะคุณจะคาดหวังพึ่งพาอะไรจาก คนคนนี้ไม่ได้สมมุติว่าถ้าเกิดว่า เป็นคน รักใหม่เป็นความสัมพันธ์ใหม่ที่กำลังศึกษาดูใจกันก็ขอให้ดูใจกันไปนานๆนะเพราะว่าผู้จัดไม่อยากให้คุณเนี่ย ต้องวนกลับมาเจอไอ้สถานการณ์เดิมๆที่คุณเคยได้รับ จากความสัมพันธ์ กับใครบางคนนะที่ทำให้คุณเจ็บปวดแล้วเหมือนกับว่าคุณพยายามมองหาทางออก มองหาความสัมพันธ์ใหม่แต่ทีนี้ว่า ผู้จัดกลัวว่า ถ้าคุณไว้ใจใครง่ายเกินไปนะเขาก็จะเข้ามาหลอกคุณเขาก็จะเข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจจากคุณแล้วพอหลังจากที่เขาได้คุณแล้วเนี่ย ความสำคัญของคุณน่ะมันก็จะหมดลงทันที ฉะนั้น ช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณจะคบใครใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะในความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งลงลึกนะค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันไปก่อนไอ้สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาอวดอ้างนะ ในเรื่องฐานะความเป็นอยู่หรือว่าสิ่งที่เขาบอกว่าเขาจะ ทำนู่นทำนี่ให้คุณนะหรือว่ายื่นข้อเสนออะไรให้กับคุณก็แล้วแต่ ทีนี้ถ้ามันมีพลังงานของไพ่สามดาบ ผู้จัดก็ต้องทายไปในด้านลบแล้วว่า คุณจะถูกหลอกนะคุณจะถูกหลอกใช้คุณจะถูก เอาเปรียบ นะแล้วคนคนนี้เขาเห็นคุณเป็นแค่ทางผ่านเป็นแค่ตัวเลือกของเขา นะเพราะว่ามันไม่มีไพ่ ที่เป็นบทสรุปว่า มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า มีความมั่นคง เป็นความรักที่จะจบแบบ happy ending นะ เพราะว่าไพ่ The Outcome เนี่ยมันเป็นไพ่ ราชินีถือดาบ แล้วก็มีไพ่สามดาบ แล้วมีไพ่10ดาบที่ ใครบางคนเนี่ยกำลัง ทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ทีนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้ลงลึกกับใครคุณไม่อยากจะต้องเจอสถานการณ์เหล่านี้ที่ผู้จัดได้อธิบายให้คุณได้ฟังเพราะบางคนเนี่ย ถ้าคบใครแล้วนะคุณได้ ใช้ชีวิตร่วมกันหรือว่าคุณเปิดโอกาสให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็จะเจอสถานการณ์ในลักษณะนี้เลย แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ นะคุณได้รู้ตัวก่อนคุณมีสติคุณ ตื่นจากฝันนะคุณต้องมองโลก แห่งความเป็นจริงคืออย่าโลกสวยจนเกินไป จนกลายเป็นว่าเรากลายเป็นเหยื่อของเขาอะนะเพราะว่า พลังงานของไพ่เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าคุณต้องเตรียมตัวก่อนเลยนะ เตรียมทางหาทางออกทางหนีทีไล่แล้วก็หรือไม่งั้นคุณรีบตัดสินใจชิ่งออกจากความสัมพันธ์อันนี้ก่อนเลยถ้าคุณรู้สึกว่า คนคนนี้เนี่ย เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆหรือว่ามีการกระทำที่แบบค่อนข้างที่จะ ควบคุมทำร้ายจิตใจคุณไม่รักษาคำพูดนะ หรือว่าสิ่งที่เขารับปากอะไรกับคุณไว้บ่ายเบี่ยงไม่ทำโกหกอะไรเงี้ยหน้าตาเฉย อันนี้ก็เป็นสัญญาณแล้วนะให้คุณเนี่ยรีบ เตรียมตัวเลย ตัดจบความสัมพันธ์ไปก่อนเลยนะไม่ต้องรอให้เขามาทำร้าย คุณจนคุณต้องแบบว่าเลือกที่จะเดินออกหรือเลือกที่จะจบจากความสัมพันธ์ อย่ายอมให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับคุณ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วผู้จัดอยากจะฝากเอาไว้นิดนึงอยากจะทำความเข้าใจกับคุณว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีพลังงานของไพ่ที่ดีนะแต่ว่าถ้ามันมีพลังงานของไพ่ที่ลบผู้จัดจะต้องพูดให้เคลียร์พูดให้คุณเนี่ย เตรียม ทำใจเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณว่า คุณพร้อมไหมที่คุณจะเจอกับไอ้เรื่องราวเหล่านี้นะฉะนั้นผู้จัดจะต้อง ไม่อยากให้คุณเนี่ย มีความหวังหรือว่าโลกสวยเกินไปนะก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะถึงแม้ว่ามันมีไพ่ที่ดีก็เถอะแต่มันมีไพ่ที่เสีย คนคนนี้อาจจะเข้ามา ให้บทเรียนกับคุณก็ได้นะ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า แหมทำไมคำทำนายเนี่ยออกมาในด้านลบไม่ให้กำลังใจคุณ นะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เบื้องบนต้องการสื่อสารกับคุณไม่ใช่สิ่งที่ผู้จัด พูดขึ้นมาเองนะผู้จัดอธิษฐานจากไพ่แล้วก็ถามท่านว่ามีเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีในเดือนมิถุนายนมีเรื่องดีและร้ายอะไรที่เขาจะต้องระวังนะก็ขอให้ไพ่เนี่ยสื่อสารให้ กับผู้จัดได้รู้ด้วยแล้วผู้จัดก็เลือกไพ่ขึ้นมาก็ได้ไพ่ลักษณะเนี้ยทีนี้ผู้จัดก็ต้อง ทายด้วยความซื่อสัตย์และอันนี้มันเป็นผลประโยชน์ของคุณนะคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดก็ได้แต่ขอให้คุณน่ะ สร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเองฟังหูไว้หูนะอย่ามองข้ามไอ้ คำทำนายที่ผู้จัดตั้งใจทำให้กับคุณอันนี้คือผลประโยชน์ของคุณ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ